ก็เอาละครับผมคลิปนี้จะเป็นคลิป gameplay ที่เจอกับ boss fight แต่ละตัวนะครับผม เราจะมาลงให้ดูว่าตายกี่รอบ แล้วเล่นกี่รอบถึงชนะ ก็รับชมได้ที่คลิปนี้เลยครับผม
วิ่งไปทุบแม่ง โอ้ย หลบดิ ท่าเหี้ยอะไรวะเนี่ย ทุบแม่งเลย เป็นใคร?